ถ่ายดูก่อน ดูวิธีการเลี้ยงหอย เป็นการเลี้ยงหอยหอมพี่น้อง นี่คือหอยหอมนะคะ นี่ก็คือหอยหอม เพิ่นกำลังขึ้นมากินเหยื่อ เพิ่นกำลังขึ้นมากินอาหารนะพี่น้องเบิ่ง เพิ่นมากินอาหาร ขึ้นมาหลายเลย ก็จะมีลูกเล็กเขาด้วยนะคะ นี่คือตัวเล็กเขา ตัวนี้เขาขึ้นมาเยอะเลยนู่น นี่ เขาจะชอบกินแตงค่ะ ชอบกินแตงดูเขากินแตง ตัวนี้ก็คือแตงที่เอามาวางให้เขาใหม่วันนี้ นี่ก็แตงเหมือนกัน ดูผักกาดที่เอามาวางให้เขาเมื่อวานนี้เขาไม่ยอมกินเลยผักกาด รู้สึกว่าเขาจะไม่กินผัก <laughs> เขาไม่กินผักพอนะ เขาจะชอบกินแตงมาก <laughs> เขาจะชอบกินแตงนะคะนู่น เขาจะตัวใหญ่ วันนี้เป็นวันที่ 7นะคะ ของการเอาเข้ามาลงไว้ในบ่อนี้ ไม่ใช่วันที่7สิมันก็ได้10กว่าวันแล้วแหละ ได้10กว่าวันแล้วนะคะ ก็ดูเข้าไปเรื่อยๆก็ค่อยๆศึกษาไปเรื่อยๆว่าเขาชอบกินอะไรบ้าง มีคนแนะนำว่าให้เอาดินปวกมาวางไว้ให้เขาเพราะเขาจะชอบไปกินดินปวก ยังไม่ได้วางเลยยังไม่ได้เอาเข้ามาวางเลยตอนนี้เป็น1บ่อ ตอนนี้เป็น1บ่ออีก1บ่อแล้วก็มาดูอีก1บ่อนะคะเพื่อนๆนี่ ตัวนี้จะเป็นบ่อแรกเลย ตัวนี้จะเป็นบ่อแรกแล้วก็เขาจะมีเยอะกว่าบ่อเมื่อกี้อีก นี่ตัวนี้เขาขึ้นมาโชว์หุ่นแล้วลูกมา นี่ ตัวนี้เขายังไม่ใหญ่เท่าไหร่ ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะ นี่คือหอยหอม ก็จะเป็นรูปร่างแบบนี้ นะคะ ผักกาดนี้เอามาวางตั้งแต่เมื่อวาน ส่วนแตง <laughs> แตงตัวนี้ที่เขากินอยู่นี่ที่เขากินตรงนี้นี่ เป็นแตงที่วางที่เขากินไม่หมดตั้งแต่เมื่อวาน ส่วนตัวนี้เพิ่งเอามาวางวันนี้นะคะ นี่ก็วางวันนี้ ตัวนี้ก็เป็นของที่เขากินไม่หมดตั้งแต่เมื่อวาน ตัวนี้ก็จะเป็นของวันนี้เหมือนกันท่านอยู่ข้างล่างนั้นก็จะเป็นของเมื่อวานนะคะ ตัวนี้นี่ก็เป็นของวันนี้เหมือนกัน ตัวนี้กินเกือบหมดแล้วนี่ <laughs> รู้สึกว่าเขาจะกินเก่งนะคะเพื่อนๆ เขาจะกินเก่งมากเลย นู่นกำลังขึ้นมาก็มีเนอะนู่น ตอนกลางวันเขาก็จะลงไปอยู่ข้างล่าง แล้วก็จะไปมุดตัวอยู่กับหิน อยู่ข้างล่างก็จะเป็นหินนะคะ อยู่ข้างล่างก็จะเป็นหินแล้วก็ทราย จะเป็นหินผสมทรายผสมดินเหนียวบ้างนะคะ จะเป็นเศษหญ้า นี่อยู่ข้างล่างนี่ก็มี นี่ ตัวนี้ก็เป็นตัวเล็กเขา ตัวนี้เป็นตัวเล็กเขายังไม่โตเท่าไหร่ นี่ ตัวนี้ยังเล็กอยู่ กินเข้าไป <laughs> ก็จะค่อยๆศึกษาเข้าไปเรื่อยๆ ข้างล่างนี้ก็มีเขาก็จะค่อยๆขึ้นมา นี่เขาก็จะค่อยๆขึ้นมาเหมือนกัน ที่อยู่ข้างล่าง เขาจะค่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆ ส่วนใบนี้เป็นใบสัก <laughs> ค่อยๆขึ้นมา มันจะมีอยู่3บ่อค่ะเพื่อนๆ มาดูอีกบ่อหนึ่ง นะคะ มาดูอีกหนึ่งบ่อ นี่ ตัวนี้เพิ่งจะเอามาลงใหม่ เขาก็ขึ้นมากินเหมือนกัน นี่เห็นไหม แต่ว่าเห็นอยู่ข้างนอก เห็นอยู่ข้างนอกก็มีนี่ นี่ไม่รู้เขาว่าเขาออกมาจากบ่อหรือว่าเขาอยู่ข้างนอก ตัวนี้เขาเพิ่งจะขึ้นมา นี่ ตัวนี้เป็นบ่อที่สาม บ่อที่สามนี่เพิ่งเอาเข้าลงไม่กี่วันนะคะ แต่ว่าเขาก็มีเยอะอยู่ เขาไม่ค่อยขึ้นมาเท่าไหร่ ไม่ค่อยจะขึ้นมาเท่าไหร่เลย ตัวนี้เป็นบ่อที่สาม ขึ้นมาเยอะอยู่นี่ไง <laughs> นี่เขาก็ขึ้นมากินของเขาเรื่อยๆ นี่ เขาก็ขึ้นมา ช่วงนี้จะเป็นช่วงฝนตก ดินเขาจะชุ่มฉ่ำ แต่ถ้าไม่มีฝน ก็คง ก็เอาน้ำลดให้เขานะคะ ให้เขาชุ่มชื้นอยู่ตลอดนะคะ เขาจะได้อยู่แบบนี้ ตัวนี้เป็นบ่อแรกเลย ตัวนี้เป็นบ่อแรกที่เริ่มต้นที่เอาลงใหม่ๆ ที่เอาเข้าลงมาอยู่ บ่อนี้จะมีเยอะกว่า บ่อนี้จะมีเยอะกว่าเพื่อนเยอะ แต่เขาคงจะยังขึ้นมาไม่หมด หรือว่าจะเป็นที่เขาแห้ง ตัวนี้ก็กำลังจะขึ้นมา นี่ เขาก็จะขึ้นมากินอาหาร เพราะว่าเขาจะขึ้นมากินอาหารตอนกลางคืนนะคะ เขาจะขึ้นออกหาอาหารตอนกลางคืน แล้วก็ ตอนกลางวันเขาก็จะลงไปอยู่ข้างล่าง ตอนกลางวันก็จะลงไปอยู่ข้างล่าง ตัวนี้สิออกมาเยอะมากเลย <laughs> นี่ ตัวนี้ออกมาเยอะมากเลย ก็คงจะนำเสนอให้เพื่อนๆดูไปเรื่อยๆนะคะ เริ่มมีการลงมือเลี้ยงหอย เลี้ยงหอยหอมเพื่อนว่า <laughs> นะคะเพื่อนๆ